เร็ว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 โซจูใช่ไหมครับ Everyone drinking uh, is um
กินผิด
ไม่ใช่อันนี้หรอ
ไม่ใช่
หนู โอ้ยเละเละ
วันนี้ทิปรวมได้เท่าไหร่นะครับสามสิบห้าครับ สี่หมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท สวัสดีครับเฉียงเฉียงไปอยู่ไหนมา วันนี้เฉียงก็มาอยู่ที่ แอล เอ ประเทศอเมริกานะครับ และนี่ก็เป็นเดือนที่ สาม ที่เฉียงมาเที่ยวรอบโลกแล้ว และสาเหตุที่ทำคลิปนี้ทุกคนบอกตรงๆว่าเงินเฉียงกำลังจะหมด แล้วก็แบบเฮ้ยทำไงดีวะเงินจะหมด เพื่อนที่ แอล เอ ก็บอกว่าเออที่เนี่ยมันมีร้านอาหารดนตรีสดที่ดัง แล้วก็อร่อยมากๆ คือดังแบบตีสามยังเล่นคอนเสิร์ตไม่หยุดเลย เขาน่าจะรับทำงานเพราะว่าคนไทยมาทำงานเสิร์ฟที่อเมริกาเยอะ แล้วก็เงินเดือนแบบเดือนละหลายแสนนะทุกคนก็เลยเอออยากรู้แล้วก็ด้วยความที่เราเป็นสจ๊วตเก่าเนาะเสิร์ฟก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ ก็เป็นกำลังใจให้เฉียงด้วยนะครับทุกคนว่าเขาจะรับเฉียงเข้าทำงานหรือเปล่าเฉียงมาถึงร้านแล้ว เจอกันถึงร้านอยู่นั่นแล้ว แล้วคือไม่มีไฟเขียวไฟแดงให้ข้าม เขาบอกว่าให้ดูรถแล้วข้ามได้เลย อีดอก thank you thank you เขาหยุดให้ฉันเขาหยุดให้ฉัน อ้าว ถึงแล้วเออ ร้านที่เฉียงจะมาสมัครงานวันนี้ชื่อว่าร้านเครื่องเทศ ร้านนั่งชิลที่ใหญ่และดังที่สุดใน แอล เอ ตั้งอยู่ใจกลางถนนฮอลลีวูดไทยทาวน์นอกจากอาหารไทยโคตรอร่อย เครื่องดื่มโคตรแรง และวงดนตรีสดโคตรปังที่มีทุกวันแล้ว ยังมีจิ้มจุ่มหมูกระทะที่หากินยากมากใน แอล เอ เป็นเมนู signature ของร้าน และยังทุ่มทุนจ้างนักร้องดังๆ อย่างพี่เวไทเทเนียม ทอมอิสลา หรือพี่ออฟปองศักดิ์ที่มาล่าสุด มาเล่นคอนเสิร์ตในร้านอีกด้วย
อ่ะมาว่า มีอะไรให้รับใช้ครับวันนี้
อยากมาสมัครงานครับ ก็เลยอยากจะมาของานพี่เบียร์ครับ
เอาเดี๋ยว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  ทำอะไรเป็นบ้างทำอะไรเป็นบ้าง
ก็เป็นสจ๊วตมาก่อน
อืม
ระดับ skill เสิร์ฟนี่คือ สิบให้ สิบสอง ทำได้ทุกอย่างพี่เบียร์อยากให้เฉียงทำอะไรก็เฉียงทำให้พี่เบียร์ได้ทุกอย่างเลยครับ
คือหน้าตาระดับเฉียงพี่ว่าน่าจะต้องอยู่ด้านนอกว่ะ
ด้านนอกหมายถึงนอกถนน
ตรงวาเลอะครับตรงที่รับรถ <laughs> ไม่ใช่เราเล่น
ขับรถให้ใช่ไหม ได้ไหมก็ทำได้
เออนะก็น่าจะเหมาะกับเสิร์ฟนะบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยก็น่าพี่ว่าน่าจะเสิร์ฟได้แต่ว่ากลางวันนี้คือเซิร์ฟเวอร์เต็มละอยากมาลองกลางคืนไหมตอนกลางคืน
ได้ไหมพี่ ได้ไหม กลางคืนเหรอตอนคืนต้องทำอะไรบ้างอ่ะอ่ะกลางคืนหมายความว่าเป็นแบบชงเหล้าเสิร์ฟเหล้าอะไรเงี้ยเหรอ
ก็คือตามจริงพี่จะมีบาร์เทนเดอร์อยู่แล้วมันแยกถ้าเกิดสมมติของเฉียงตอนในช่วง
ครับ
train งานเนี่ยพี่ว่าน่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์น่าจะโอเค ดื่มได้ใช่ไหมอายุอายุเกินยี่สิบเอ็ดยัง
ประมาณเพิ่งกำลังจะยี่สิบเอ็ดเองพี่
<laughs> เพราะว่าที่เนี่ยมันกฎกฎหมายมันจะต้องอายุยี่สิบเอ็ดปีขึ้นไป
ถึงจะทำงานได้
ถึงจะถึงจะเสิร์ฟได้ถูกต้อง
อ๋อ ปกติที่นี่แบบชั่วโมงได้เท่าไหร่อะ
ปกติพี่สตาร์ทอยู่ที่ minimum wage ก็คือชั่วโมงละสิบห้าเหรียญ
แล้ว ผมอยากได้ทิปอะพี่แบบทิปทิปเขา
คือทิปเนี่ยอยู่ที่ service เราเลยถ้าเราบริการดีลูกค้า happy เขาให้ส่วนใหญ่ประมาณที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วที่เนี่ย
ผมได้งานแล้วเนาะ
เอามาเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองมา train ดูก่อน
เชิญก่อน โอเค
เอามาลอง train ดูก่อน
ขอบคุณพี่เบียร์มากเลยครับขอบคุณ
ครับผม ขนลุก เฉียงพร้อมยัง
พร้อมครับ พร้อมแล้วครับโอเคผมพร้อมแล้ว คือผมต้องหั่นตาม standard ของร้านด้วยไหมพี่
ใช่ค่ะจริงๆก็ก็คือถ้าเป็น
ผมหั่นแบบที่ผมชอบได้ไหม
standard ของร้านอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นวิธีที่แบบว่าทำให้บีบน้ำมะนาวออกได้เยอะที่สุดแล้วค่ะแล้วก็ง่ายที่สุดด้วยมันแบบว่าจับตรงนี้บีบแล้วมันก็น้ำออกมาเลยอย่างเงี้ยจะไม่เปื้อนมือเท่าไหร่
อ๋อ ถ้าผมหั่นแบบที่ผมชอบพี่จะด่าผมปะ
ใช่ ไม่ด่าก็ได้ค่ะ
หั่นได้ครับแต่ว่าหั่นได้ที่บ้าน
<laughs> อ๋อค่ะหั่นหั่นที่บ้าน
<laughs> ไปหั่นที่บ้านเองนะคะอุ้ยตื่นเต้นจังเลยหั่นมะนาวครั้งแรก
ใช่นะคะแล้วก็ครึ่งไปเลยใช่เวลาไอเฉียงเข้าไปอ่าอันนี้ก็เฉียงนี่แล้วก็ฟับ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 อย่างเงี้ยหน่อยอะค่ะใช่ใช่ใช่นั่นแหละแล้วก็หักลงมาปึ้มเรียบร้อย
เอ้ยอย่างนี้ใช่ไหม นี่อ๋อเจ้าของร้านต้องภูมิใจมากเลยนะ
จบหนึ่ง session
<laughs> อันนี้คือ session อะไรนะฮะปูโต๊ะ
โอเค เอ่อ ปูโต๊ะแล้วก็ set up แบบว่าร้านเราส่วนใหญ่ก็จะมีแบบว่าลูกค้าโทรมาจอง
ครับ
แล้วนี่ก็ใกล้เวลาจองแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป
อืม
set up โต๊ะเนี่ยอย่างเงี้ยลูกค้ามาละ
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็ต้องรีบไปเซต
อ๋อครับไปไปไป
ใช่ นะคะหนูขอปูโต๊ะแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะปูให้มันเต็มๆอย่างเงี้ยค่ะพี่แล้วก็ถ่ายๆไปเลย ใช่
อันนี้ให้ลูกค้าปูช่วยแล้วหนึ่ง
ใช่ <laughs> แล้วก็ทำให้มันย่นๆนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ฉีกอย่างนี้เลย
อ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะ ไปเลย
อ่าดูนะดูนะลูกแบบนี้ได้ไหม
เกือบถึง <laughs> ได้ค่ะได้
<laughs> อุ้ยปูโต๊ะครั้งแรกว่ะ
ลอง ลองฉีกไหมคะ ลองฉีกดูไหม
ฉีกได้ครับ
ได้ ก็ฉีกแบบเมื่อกี้เลยที่จี้ฉีกก็คือ อุ้ยขอโทษ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ
โทษขอโทษ ใช่ค่ะ แล้วก็ทำให้มันตรงกันทั้งทั้งแถบ
อ่าโหโต๊ะน่านั่งมากๆเลยครับตอนนี้
แล้วก็เอาคลิปหนีบค่ะหัวท้าย
ตรงกลางเหรอครับ
ใช่ค่ะตรงกลาง ใช่ ใช่แล้ว
โอ้โห มีไมค์ไหมฮะจะขอให้ทุกคนตบมือให้
<laughs> แล้วก็อย่างนี้ลูกค้าโทรมาจองไว้ สิบห้า คนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอเราปูโต๊ะเสร็จเราก็ต้องลง set up สิบห้า อันก็คือช้อนส้อม สิบห้า คู่แล้วก็จาน สิบห้า
อืม ออกมาวางได้เลยใช่ไหมครับ
เอาออกมาวางได้เลยใช่ค่ะใช่วันนี้ก็เดี๋ยวจะสอนเมนูง่ายๆ ก็คือเมนูที่ขายดีมากที่ร้านเราแล้วก็ทำง่ายด้วย
ครับ ครับ
ก็คือ Lady Night จะเป็นค็อกเทลลิ้นจี่
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็เตรียมของก็คือ เดี๋ยวจี้จะบอกสูตรง่ายๆ แล้วเดี๋ยวพี่ทำเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็โซจูสองช็อตโซจูอันนี้ ใช่ แล้วก็ตวง แล้วก็เทเลยเทเลยสองอันสองช็อตค่ะ ให้มันเต็มๆเลยค่ะ ใช่สองช็อต
ทำค็อกเทลครั้งแรกในชีวิตนะครับ
แล้วก็น้ำลิ้นจี่อีกสองช็อตแค่น้ำนะคะ
แค่น้ำเหรอครับ
ใช่ค่ะสองสองช็อต
อ๋อให้มันเต็มๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้ำสับปะรด
ใช่ค่ะใส่ประมาณถึงตรงนี้เลย ใช่ประมาณนั้นค่ะใส่ไปเลย
รู้ละ
แล้วก็ใส่น้ำแข็งเข้าไปเลย
ใส่น้ำแข็ง
น้ำแข็งใช่ค่ะเลย
ขอขอขอ
ได้ได้ ได้ เมนูเนี้ยของเราก็จะหวานนิดนึง เราก็จะเติมโซดาไปด้วยนิดนึงใช่ค่ะ
อ๋อ
เราก็เทไปหน่อยนึงอย่างนี้ แล้วก็ on top ด้วยลิ้นจี่สักสามลูก แล้วสักสามลูก on top ไปเลย ใช่ อันนี้ก็เมนูร้านเราขายดีมาก Lady Night ชิมไหมชิมไหม
Lady Night แก้วแรกของเฉียงเฉียงขายใครดีอะ
ขายใคร
ปกติขายเท่าไหร่ครับ
แก้วนี้เหรอคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ เก้า หรือไม่ก็ สิบสอง เหรียญประมาณนี้ค่ะ
เฉียงขายยี่สิบเลย มึงกินเองเถอะเฉียง เจ้าของร้านครับ ให้ชิม
ให้คะแนนนะ
โอ้โหเต็ม
อืมให้สิบเลย เต็มร้อย
อ๋อ
เราเล่นเราเล่นอร่อยอร่อย
ไปไม่ถูกเลย
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
ไปเลยเนาะได้มาดูครัวเขาด้วย ปกติไม่ค่อยมีใครให้เข้ามาดูครัวนะแต่เขาไม่ได้ให้เข้ามาหรอกนี่ขอ ตอนนี้เป็นภาระทุกคนมากเลยครับ ทุกคนยุ่งมากเลยครับยกเว้นเฉียง แล้วเฉียงถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหมก็บอกไม่เป็นไร
อะไรก็ได้ค่ะ
เอาไปให้ใครอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูบอก
สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับสามท่านเหรอครับสี่
อ่ามี drink อะไรที่แบบอร่อยอร่อย like
Drink เหรอครับ เดี๋ยว
What's everyone drinking?
Everyone drinking uh, is um I'll I'll come back okay
อยากรู้ว่าวัยรุ่นเขากินอะไรกันตอน
อ๋อได้เลยเดี๋ยวผมไปถามมาให้นะครับ ชอบกินกันอ่ะมัน
อ๋อแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แบบว่า Lady Night อันดามันซีแคนคูนแคนแคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ไหมได้ไหม
ยากมากไม่เพราะว่าเนี่ยจะไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรอ่ะ
ลองลองบอกเองก็ได้บอกว่ามี Lady Night แคนคูนแคนแคนอันดามันซีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แคนคูนแคนแคนคืออะไรอ่ะ
คือมันคือมะม่วง Lady Night คือลิ้นจี่แล้วก็อันดามันซีมันแบบว่าบลูฮาวายอะไรแบบนี้
โอเค มาด้วย ประมาณสอนงานเรา เดี๋ยวเป็น drink ก่อนไหมครับ drink ก็จะเหมือนแบบว่า Lady Night เป็น No Lady Night
Yes.
Oh yes Lady Night is uh มันคืออะไรนะลิ้นลิ้นจี่โซจูลิ้นจี่ครับผม You like soju?
They've been drinking wine.
Maybe drinking wine?
And what what the good for appetite?
For the good appetite? For two white wine, okay.
หมูกรอบหมูกรอบให้พี่น้อง
ยากมากเลยอ่ะ คือแบบถ้าถ้าไปคนเดียวก็คืองงงงคำถามเยอะมาก <laughs> แล้วถามตอบตอบไม่ได้สักข้อเลยอ่ะ อาหารเป็นไงบ้างครับ
โอเคค่ะ
โอเค อาหารเป็นไงบ้างครับ ดีไหมครับ เป็นคนไทยเหรอครับ
คนไทย
<laughs> หมายถึงว่าอยู่อยู่ที่นี่
อ๋อใช่ใช่
อ๋อโอเคโอเคอ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาบิลมาให้ โอเคครับโอเคอ๋อขอโทษครับนี่ครับ
อ๋อเหมือนจะบิลผิดอะ
ไม่ใช่อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะ
รบกวนเช็คให้หน่อยนะคะ
น้ำตก น้ำตกได้สั่งไหม
ไม่ค่ะ มีแค่ส้มตำแล้วก็ไอ้ปลาลุยสวนแล้วก็อันเนี้ยค่ะ
อ้าวเหรอ
สามสั่งมา
ขอโทษครับ
สี่สามสี่อย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพิ่งเพิ่งมาทำวันแรกขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไร
พี่จี้เขาบอกว่าบิลผิด
ใช่ค่ะ อันนี้ผิดโต๊ะ
เอาไม่ใช่ตัวนี้หรอ ขอโทษครับแล้วเดี๋ยวทำไงเดี๋ยวไปเปลี่ยน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ได้
ขอบคุณนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไร
แล้วครั้งหน้ายินดีต้อนรับนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็คือวงเวอร์ ตื่นเต้น
เสียงของโซจูสองอันนี้แล้ว
ตัวนู้น
ตัวนี้แล้วก็แก้วช็อตไปด้วย
นะครับโซจูครับผมนี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ครับ
โซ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 พี่ก่อนไม่โซโซพี่ก่อน
โอเค
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบกินได้ลิ้นจี่ได้ใช่ไหม
กินได้ครับ กินได้ ขอบคุณครับ
อ่า
แล้วของพี่อ่ะ ขอบคุณครับ
หมดแก้
ขอบคุณครับ Three three soju more chocolate choc โอเค เขาสั่งอะไรอะตัวเนี้ยโซจู three choc chocolate something อ๋อ อ๋อ sure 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 Everyone, everyone. Thank you so much. You're welcome. เป็นคนถ่ายรูปให้ด้วย <laughs> เป็นทุกอย่างเลย ได้หมด
เอาโต๊ะนู้นพี่โต๊ะริมสุดหน้าปากทางครับริมสุดติดติดกับไม้ไม้อ่ะ
เขาเอาอะไรอ่ะ
โต๊ะยาวเอาเนี่ยครับพี่พี่
อ๋อ โอเค
นะครับสู้ๆครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ ได้ได้แล้วได้แล้ว
เอาได้แล้วเหรอครับ
<laughs> โอเค
โอเคครับไม่เป็นไร
ขอโทษครับ
โอเคครับ
เออเขาไม่เอาเขาได้แล้ว
คิดมั่นนะครับ
อนุญาตนะครับ
ให้พี่เบสของโปรด
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาอะไรนะ
เบียร์แล้วก็เสือสิบเอ็ดตัว
เบียร์เรียวหนึ่งขวด
ไม่เรียวหนึ่ง bucket
หนึ่ง bucket โอเค พี่เบียร์สอนทำเรียวหนึ่ง bucket หน่อย มีคนสั่งเบียร์แล้ว เดี๋ยวจะเติมเบียร์ใน bucket
ตักน้ำแข็งใส่ นี่นี่แล้วก็ตักน้ำแข็งใส่
ตักน้ำแข็งเปิดอยู่ไหนอะ หนึ่งช็อต หนึ่งช็อต bucket หายไปไหนแล้วอะ bucket หายไปไหนแล้ว โอ้ยเละเละคือหนึ่งเซตคือกี่
เมื่อกี้ใครเป็นคนรับออเดอร์เฉียง
หนู
เขาสั่งหนึ่งขวดหนึ่งเซตไม่ใช่หนึ่งช็อต
<laughs> จะร้องไห้แล้ว
เร็ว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 
โอ้ย โซจูใช่ไหมครับ แล้วเสือ เสือสิบเอ็ดตัว
กำลังทำครับ
เสือเสือกำลังมาแป๊บนึง
แต่ยังไม่ได้เป็น to go นะ
ครับผม
แล้วก็สั่งเพิ่มบัวลอยไข่หวาน
บัวลอยไข่หวานหนึ่งที่นะครับ โต๊ะนี้ หมวกคริสต์มาสตามต้มแซ่บ to go สั่งไปแล้วแล้วก็สั่งบัวลอยไข่หวานเพิ่มหนึ่งที่
โอเค ได้
นี่คือเสือสิบเอ็ดตัว มีแก้วช็อตยังอ่ะ
โอเคแล้วค่ะโอเคแล้วโอเคแล้ว
ไหนแล้ว
เฉียงเข้าไปดูห้องน้ำความสะอาดห้องน้ำข้างในด้วยล้างห้องน้ำ เออตรงนี้ ตรงนี้เข้ามาเลย
เสียงล้างห้องน้ำด้วยเหรอ
ใช่ลองดู ร้อยมาครบทุกหน้าที่นี่มันมีอุปกรณ์ตรงนี้
ใช้อะไรล้างอ่ะ
อันนี้กวาดก่อนกวาดพวกเศษกระดาษมาก่อนข้างในอ่ะ เอาใช้ตัวนี้ราดเข้าไปในคอห่านก่อน อ่ะเร็ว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 
ผมไม่เคยล้าง
ลองลองดิ
ทำยังไง ห้องน้ำครั้งแรกก็มา เออ มันเป็นงานของ เซิร์ฟเวอร์ด้วยเหรอพี่
มันจะต้องทำทุกอย่างให้สะอาดลูกค้าก็จะได้ประทับใจเฉียงชอบเที่ยวแบบที่สกปรกหรือที่สะอาด อ่า
สกปรกก็ได้พี่ ครับล้างห้องน้ำอยู่ เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับ
โอเคครับเรียบร้อยไหนขอเช็คความเรียบร้อยดิ
สิบสิบสิบ
ตรงนี้ยังทิ้งไว้อยู่เลยเนี่ย อืม โอเค อ่าโอเคครับดีขึ้นมาหน่อย
อันนี้แหละที่เขาบอกว่าอเมริกาจะทำอะไรก็ได้ กูยังไม่เข้าใจเลยว่าเขาทำอะไรกัน ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในช่วงที่รอคอยก็คือช่วงที่เขานับทิปกันนะครับ นับทิปแล้ว
คือคือพอเวลาทำงานนี้โคตรเหนื่อยพอนับทิปนี่หน้ายิ้มแย้มแจ่มใสไปเพราะว่าไงเฉียง
ก็
ก็เราเป็นคนดีอะเนาะ
เออ วันนี้ทิปรวมได้เท่าไหร่นะครับ
อู้
กับเอ่อแปดร้อยสามสิบสี่
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยหน่อยครับคูณสามสิบห้า
สามสิบห้าเลยเหรอ
สามสิบห้าครับ สี่หมื่นแปดพัน สามร้อยยี่สิบเอ็ดบาท หารครับหาร
หารกี่คนครับ เราทำงานหนึ่ง
ผมคนเดียวก็ได้ครับ
หนึ่งสองสามห้าตีไปหาร
มึงมันโลภไง
ครับ ร้อยแปดสิบค่ะ
ขอบคุณครับพี่เฮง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 นะครับ
ขอบคุณนะคะ อย่าลืมมาแวะร้านเครื่องเทศนะคะ
ไหนฝากร้านเครื่องเทศหน่อยครับ ก่อนจากลากันไปเดี๋ยวเฉียงจะรีบไปใช้เงินแล้ว
ก็ขอฝากร้านเครื่องเทศด้วยนะคะ ฝากอะไรดีอ่ะ
เมากันทุกคนเลยไม่รู้จะฝากกันยังไง
ก็ถ้าเกิดใครมาจากเมืองไทยหรือมาจากที่ไหนก็ตามมา แอล เอ ก็ต้องมาแวะร้านเครื่องเทศนะ
เพราะว่าเป็นร้านดนตรีสด
อันนี้คือ signature ใช
เพราะว่าเป็นร้านอาหารไทยดนตรีสดที่ดังที่สุดใน
่
แอล เอ ใช่ไหมฮะอร่อยที่สุดใน แอล เอ แล้วก็จ่ายเงินทิปเยอะที่สุดใน แอล เอ ด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอบคุณพี่ๆ แล้วก็ทุกคนเลยที่เฉียงเป็นภาระนะครับ
เย้
โอ้ยเมา